ที่ หิมะถล่มในปากีสถานนะครับเหตุการณ์หน้าผาที่บราซิลเกิดถล่มลงมา และอีกหลายเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยธรรมชาติรวมทั้งการเสียชีวิตของคนจำนวนมาก กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและแนวโน้มจะเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับหลังวันที่ สิบแปด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นหมายความว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า มีโอกาสจะเกิดการแพร่ระบาดและขยายวงกว้างขึ้น สำหรับในประเทศไทย กระทรวงมหาดไทยได้มีการออกประกาศเตือนอย่างเป็นทางการนะครับว่าให้ระมัดระวัง นะครับทุกพื้นที่อำเภอจังหวัดนะครับแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆให้มีการเตรียมพร้อมเพราะมีแนวโน้มเรื่องของการแพร่ระบาดที่กำลังพุ่งสูงขึ้น อีกเหตุการณ์ที่น่ารักน่ารักในเหตุการณ์สุนัขเยอรมันเชพเพิร์ดนะครับที่สามารถที่จะติดตามนะครับเจ้าที่ตำรวจเพื่อไปช่วยเหลือเจ้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับหลังจากที่ไปนอกสตูหนึ่งวันมาดูว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง พายุหิมะก็ปรากฏว่าถล่มนะครับ เมืองตากอากาศในปากีสถานนะครับทำให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิตคารถถึง ยี่สิบเอ็ด คนเลยทีเดียว มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบเอ็ด คนในเหตุจราจรติดขัดครั้งใหญ่นะครับเนื่องจากนักท่องเที่ยวหลายหมื่นคนแห่กันไปยังเมืองพักตากอากาศนะครับบนภูเขาของปากีสถาน เมื่อชมปรากฏการณ์หิมะตกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นะครับทางการระบุนะครับซึ่งต่อมาก็ปรากฏมีคนหนาวตายในรถอย่างน้อยหกคนและขณะที่ยังไม่ไม่แน่ชัดว่า เสียชีวิตจากภาวะการขาดอากาศหายใจจากการสูดดมไอพิษในหิมะหรือไม่ ในขณะที่เอธิโอเปียตอนนี้ก็ทำการทิ้งบอมค่ายผู้ลี้ภัยในเขต ปราบกบฏฆ่าชีวิตไปทั้งหมดห้าสิบหกชีวิต การโจมตีทางอากาศในเขตทีเกรทางตอนเหนือของเอธิโอเปีย ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดหก ห้าสิบหกรายนะครับและได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยสามสิบรายในค่ายผู้ พลัดถิ่น ภายในประเทศนะเจ้าที่บรรเทาทุกข์สองคน บอกกับรอยเตอร์ นะครับในขณะที่ น้องหมาใจเด็ดนะครับ สุดยอดฉลาดนะครับกระเด็นจากรถ พลิกคว่ำนะครับวิ่งลุยทางหลวงพาตำรวจช่วยนะแดดดี้รอดชีวิต นะครับน้องหมา กระเด็นออกจากกระบะล้อรถนะครับ ขณะรถเสียหลักหลุดแนวนะครับถนนทางรัฐเวอร์มอนต์และก็พลิกคว่ำ วินาศสันตโลพังยับเยิน น่าสยดสยองหมานามทิลลี่นะครับ หมาน้อยมหัศจรรย์ปลอดภัยดีแต่ daddy ของเธอถูก แรงเหวี่ยงหลุดออกจากรถเช่นกันนะครับได้รับบาดเจ็บรุนแรงแต่สิ่งที่ตัดสินใจทำก็คือวิ่งไปหาความช่วยเหลือเพื่อให้ daddy นะครับได้ไปถึงหมอได้เร็วที่สุด นะครับหมาสาวน้อยโทโรเชพเพิร์ดนะครับผู้แข็งแรงตัวใหญ่ วัยหนึ่งปีวิ่งเข้าสู่ถนนหลวง แผ่นดินซึ่งมีเชื่อมต่อระหว่างรัฐเวอร์มอนต์กับรัฐนิวแฮมเชียร์โดยไปตามถนนไฮเวย์เข้าสู่เขตเมืองเลบานอนนะครับของนิวแฮมเชียร์ระหว่างนั้นมีผู้ขับขี่ยวดยานเห็นเธอบนถนน สะพานนะครับ วีเทเรน เมนจูเรียบริดจ์นะครับเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจึงโทรศัพท์ไปแจ้งเหตุพบสุนัขหลง ตำรวจแห่งรัฐนิวแฮมเชียร์นะครับก็พากันเคลื่อนย้ายเพื่อความปลอดภัย และก็ผู้ใช้รถใช้ถนนต่อมาตำรวจก็ปรากฏว่านะครับ ทิลลี่เจ้าปัญหา ตัวจริงๆเธอไม่ยอมให้คุณตำรวจทั้งหลายเข้าถึงตัวคอยวิ่ง ทำนำทางตำรวจไปด้วยภาษากายว่าตามหนูมาตามหนูมาจนกระทั่งไปพบ นะครับพ่อของเขานะฮะซึ่ง ได้รับบาดเจ็บ ซี เอ็น เอ็น รายงานความเห็นของร้อยโท บันดาซาว่าวีรกรรมอันกล้าหาญและชาญฉลาดของทิลลี่เหมือนกับ เจ้าเลสซี่ในภาพยนตร์โทรทัศน์ออกมาโลดแล่นในชีวิตจริงนะพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดนะครับในขณะที่ ไม่สนติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามวัน นะฮะปรากฏว่ายอดผู้ติดเชื้อ สามแสน ผู้คนนับแสนออกชุมนุมทั่วฝรั่งเศสต้าน สกัดมาตรการคุมคนไม่ฉีดโควิด สิบเก้า ประชาชนกว่า หนึ่งแสน คนออกมาชุมนุมในประเทศฝรั่งเศสเพื่อประท้วงแผนของรัฐบาลที่เตรียมจำกัด สิทธิคนไม่ฉีดโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมไม่กี่วันหลังจากประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมากรองลั่นว่าจะทำให้คนที่ถูกปฏิเสธฉีดวัคซีนต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก จำนวนผู้เข้าร่วมครั้งนี้ในการชุมนุมวันที่ สิบแปด ธันวาคม นะครับมากถึง สี่ เท่าตัวโดยคราวนี้มีประชาชนมารวมตัวประมาณ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน คน นะซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดจาก ในฝั่งยุโรปก็เรียกร้องเรื่องของประชาธิปไตย ในขณะที่รัสเซียสวนเจ็บหลังสหรัฐบอกคาซัคสถานนะครับกำลังถูกควบคุมโดยรัสเซีย นะครับรัสเซียได้มีการเปิดเผยประนามแอนโทนีบริงเคนรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศหยาบคายหลังจากที่ออกมาพูดว่าคาซัคสถานถูกควบคุมจากปรากฏการณ์การปรากฏตัวของรัสเซีย หลังคาซัคสถานร้องขอให้มอสโกส่งกำลังทหารช่วยทำการปราบปรามและก็แก้ไขปัญหาความไม่สงบภายในประเทศ นะครับถ้อยแถลงระบุว่าบริงเคนเยาะเย้ยตอบสนองที่ชอบธรรมตามกฎหมายโดยสมบูรณ์ขององค์การสนธิสัญญาความร่วมมือกัน นะครับพันธมิตรทางทหารที่นำโดยรัสเซียสหรัฐอเมริกาก็ให้การสนับสนุนผู้ประท้วงในขณะที่รัสเซียสนับสนุนฝั่งรัฐบาล อัยการเผย แพร่คลิป ช็อกนะครับตำรวจของสหรัฐอเมริกาช็อตไฟฟ้าเปลวเพลิงลุกลาม ปลิดชีวิตคู่กรณีนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดแห่งรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามีการเผยแพร่ภาพจากกล้องวิดีโอเป็นกล้องวงจรปิดชายคนหนึ่งถูกไฟลุกท่วมร่างหลังตำรวจ ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าเล่นงานส่วนหนึ่งในการสืบสวนนะครับเหตุการณ์ตายของคู่กรณีรายดังกล่าวซึ่งล่าสุดแล้วจบชีวิตราวสองเดือน นะครับหลังจากเหตุการณ์อันน่า ตกอกตกใจในครั้งนี้ นายเจสันโจนส์วัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับบุกเข้าไปในสถานีตำรวจแห่งหนึ่งในเมืองแคทสกิลนะครับรัฐนิวยอร์กเมื่อ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาได้โต้เถียงกับตำรวจบริเวณล็อบบี้ จากนั้นคลิปวิดีโอดังกล่าวนะก็พยายาม เปิดประตู หวงห้ามและดูเหมือนจะตะโกนบางอย่างแต่ไม่ได้ยินเสียงในคลิปวิดีโออยู่ช่วงหนึ่งก็ควัก ข้าวของออกจากกระเป๋าของเขา ขว้างปากระเป๋าสตางค์ กุญแจและโทรศัพท์มือถือใส่เก้าอี้บริเวณล็อบบี้จากนั้นก็ฉีกเสื้อตัวเองและถอดรองเท้าออกนะครับไม่กี่นาทีต่อมาเห็นโจนส์เดินคว้ากระปุกแอลกอฮอล์ล้างมือที่วางอยู่บนโต๊ะอีกตัวจากนั้นก็เริ่ม ฉีดพ่นเข้าใส่ตัวเองทั้งบริเวณศีรษะและส่วนบนของลำตัวต่อมาเจ้าที่ก็มาทำการสกัดจากแอลกอฮอล์ก็เลยทำให้เกิดเพลิงไหม้บริเวณตัวเขาเกิดขึ้น ในที่สุดความจริงก็กระจ่างทนายยัน โชวิก ยอโควิชนะครับได้ไฟเขียวเว้นฉีดวัคซีนจากออสซี่เพราะเคยติดโควิดภาพแฉไม่สวมหน้ากากวันรู้ผลตรวจ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าล่าสุดทีมทนายของนักหวดนะครับอันดับหนึ่งของโลกจากเซอร์เบีย โนวัค ยอโควิชนะครับเผยสาเหตุที่โนวัคได้ใบอนุญาตยกเว้นการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะเขาเคยติดโควิดมาแล้วเมื่อ สิบหก ธันวาคมปีที่แล้ว แต่ภาพที่ถ่าย วันรู้ผลการติดเชื้อยังคงไม่สวมหน้ากาก ต่อไป นะครับในขณะที่เคสผู้ติดเชื้อสำหรับเด็กรักษาตัวในโรงพยาบาลพุ่งสูงขึ้นหลังโอมิครอนระบาดในสหรัฐอเมริกา อัตราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนที่ในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าในโรงพยาบาลพุ่งสูงขึ้น โดยเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสาม รายต่อผู้ติดเชื้อรักษาตัวยังโรงพยาบาล หนึ่งแสน คนในสัปดาห์สิ้นสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมเพิ่มขึ้นจากระดับ สองจุดหก คนของ หนึ่ง สัปดาห์ก่อนหน้านี้ท่ามกลางการแพร่ระบาดตัวกลายพันธุ์โอมิครอนจากข้อมูลของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกาหรือ ซี ดี ซี นะครับ โควิด สิบเก้า ปลิดชีพ นะครับในอังกฤษทะลุ หนึ่งจุดห้า แสนคนแล้วนะครับแต่ระลอกโอมิครอนยังส่งสัญญาณอาจผ่านจุดพีคมาแล้ว ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับจากโควิด สิบเก้า อย่างเป็นทางการของสหราชอาณาจักรเพิ่มขึ้นนะฮะเหนือ หนึ่งแสนห้าหมื่น รายนะครับจากข้อมูลของรัฐบาลในขณะที่มันเกิดขึ้นท่ามกลาง สัญญาณระลอกการแพร่ระบาดของตัวกลายพันธุ์โอมิครอนอาจถึงจุดสิ้นสุดไปแล้ว ในขณะที่ปู่วัย แปดสิบห้า ชาวอินเดียฉีดวัคซีนแล้ว สิบสอง เข็มนะครับเชื่อช่วยหายปวดหลัง นะครับ ชายสูงวัยชาวอินเดียรายหนึ่งนะครับเปิดเผยว่าได้รับฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ใหม่แล้วอย่างน้อย สิบสอง เข็มและเชื่อวัคซีนที่ฉีดในนั้น ช่วยให้เขาหายปวดหลังและคลี่คลายปัญหาสุขภาพอื่นๆตามรายงานของสื่อมวลชนหลายสำนักเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์ช็อกหน้าผา น้ำตกแคนยอนชื่อดังของบราซิลถล่มใส่ นักท่องเที่ยวฮะ หวีดร้องระงมเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า เจ็ด รายได้รับบาดเจ็บอีก สามสิบสอง อีก สาม ชีวิตยังไม่ทราบชะตากรรม นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าหน้าผา น้ำตกชื่อดังของบราซิลนะครับหมู่บ้านท่องเที่ยวที่คาปิ โตริโอนะครับ รัฐมี มัตเซไรทางตอนใต้ของบราซิลเกิดถล่มขึ้นมานะครับลงใส่เรือนักท่องเที่ยวสองลำที่ลอยชมธรรมชาตินะครับมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าเจ็ดคนได้รับบาดเจ็บกว่าเก้าราย ในจำนวนผู้รักษาพยาบาลทั้งหมดสามสิบสองรายและอีกสามคนยังคงสูญหาย เจ้าที่บราซิลคาดอาจเกิดจากฝนตกหนักฮะก็เลยส่งผลทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็น นะครับว่าตอนนี้ในฝั่งยุโรปโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนกำลังแพร่ระบาดและตอนนี้มีสายพันธุ์ใหม่ เป็นสายพันธุ์เดลต้าโอมิครอนเป็นการผสมพันธุ์กันระหว่างสายพันธุ์เดลต้ากับสายพันธุ์โอมิครอนกำลังเกิดแพร่การแพร่ระบาดเกิดขึ้น ในฝั่งยุโรปมีปัญหาอย่างมากโดยเฉพาะประเทศฝรั่งเศสต้องมีการสลายการชุมนุมหลายต่อหลายครั้งเนื่องจากมาตรการที่ใช้ในการควบคุมนะครับคนรุ่นใหม่อย่างเอ็มเอมานูเอลมาครองประธานาธิบดี กำลังถูกต่อต้านจากประชาชนของเขาเองหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้รัฐบาลไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ปัญหาหลักๆในฝั่งยุโรปและในฝั่งสหรัฐอเมริกันปัญหาหลักๆมาจากหลักการปกครองพื้นฐานที่เรียกว่า democracy หรือประชาธิปไตย ทำให้คนส่วนใหญ่ภายในไทยในประเทศแสดงความไม่พอใจนะครับกับหลักของการปกครองจึงทำให้เกิดการออกมาชุมนุมประท้วงหลายต่อหลายครั้งในประเทศฝรั่งเศส ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นเหตุการณ์นะครับหลังจากวันที่สี่ธันวาคมกราคมเป็นต้นมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่ หิมะถล่มในปากีสถานนะครับเหตุการณ์หน้าผาที่บราซิลเกิดถล่มลงมา และอีกหลายเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยธรรมชาติรวมทั้งการเสียชีวิตของคนจำนวนมาก กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและแนวโน้มจะเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับหลังวันที่สิบแปด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นหมายความว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า มีโอกาสจะเกิดการแพร่ระบาดและขยายวงกว้างขึ้น สำหรับในประเทศไทย กระทรวงมหาดไทยได้มีการออกประกาศเตือนอย่างเป็นทางการนะครับว่าให้ระมัดระวัง นะครับทุกพื้นที่อำเภอจังหวัดนะครับแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆให้มีการเตรียมพร้อมเพราะมีแนวโน้มเรื่องของการแพร่ระบาดที่กำลังพุ่งสูงขึ้น อีกเหตุการณ์ที่น่ารักน่ารักในเหตุการณ์สุนัขเยอรมันเชพเพิร์ดนะครับที่สามารถที่จะติดตามนะครับเจ้าที่ตำรวจเพื่อไปช่วยเหลือเจ้าของได้นะก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เว้นระยะห่างอาจฝืนก็ต้องยอมสักครั้ง แม้ไม่ได้ใกล้กัน แม้จะจับมือไม่ง่ายได้ ทนไว้ก่อน โลกยังคงมีวันแค่เราต้องยอมห่างเหิน แต่ขอแค่เธอยังยิ้มและยังคงคิดถึงกัน จากตรงนั้น แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล และไม่นานจะได้พบกัน
หนูจะอยู่บ้านไม่ให้ตัวเองออกไปได้รับเชื้อแล้วก็ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่น จะดูแลรักษาร่างกายและความสะอาดของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ส่งใจไปกอดกอดกอดนะคะ
รู้ว่าเหนื่อยกันมาก ๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ
เหมือนกับทุกๆคน อดทนเอาไว้ไม่นานเท่าไหร่ ที่เราต้องห่างกัน เพื่อไม่ให้เลวร้ายไป มากกว่านี้ แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล ฉันและเธอจะไม่เสียใจ
คุณหมอสู้ๆนะครับ สู้ๆครับ
สู้ๆครับ
สู้ๆค่ะ love love นะคะ
แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล และไม่นานจะได้พบที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล ฉันและเธอจะไม่เสียใจ ถึงเวลาเราค่อยพบกัน เราค่อยพบกัน แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล ฉันและเธอจะไม่เสียใจ ถึงเวลาเราค่อยพบกัน เราค่อยพบกัน